โอ้โหบังเราหมดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออีกนิดนึงเดี๋ยวพ่อแกะก่อน มีอะไร
พ่อแกะอะไร
นี่ไงคุณยายเอามาให้เนี่ย
แกะของขวัญเหรอ แกะของขวัญเหรอฮะ
ใช่ คุณยายได้อะไรมาให้ทำกับข้าวกินเนาะ คุณยายกลัวอดข้าวเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
คุณยายใจดีจัง เดี๋ยว
ไม่หนีมือได้โดนเจ็บ
<laughs> ใช่ไหมเออ
ใช่
เอ้ยระวังระวังมือถอยมือกัน โอ้โหบังไปหมดเลยไม่เห็นเลยว่ามีแล้วเดี๋ยวเอาลงข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวโอ้โหคุณยาย คุณยายจ๋า โอ้โหข้าวก็ยังเอามาให้เนาะ โอ้ย เสียค่าส่งเท่าไหร่เนี่ย ซื้อเอากิโลละกี่บาทโอ้โหข้าวสารก็มามีอะไรเนี่ย มะเขือโอ้แจ่มเลยเนี่ยมะเขือ มะเขือสวยมากเลย มะเขือ อะไรเนี่ยมะเขือส้มมะเขือเทศพริกยังสดๆอยู่เลย
ขอ
แล้วก็ อันนี้คืออะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ผักติ้ว ผักติ้วของชอบเลยเนี่ยยังสดๆอยู่เลย
ว่า
โอ้โหเยี่ยมมากห่อดีมากคุณยายครับ ขอบคุณคุณยายครับ ส่งมาจากมหาสารคามนะเนี่ย นี่หน่อไม้สดโอ้โหเยี่ยมยอดยังสดๆอยู่เลย
เพราะว่า
ครับผม
อันนู้น
คืออะไรเนี่ยโอ้โหปลาร้า
ปลาร้า
ใช่ปลาร้า
กินกินมะม่วงได้นะ
อันนี้คือมะม่วงครับ
เรากินมะม่วงได้
อานาโดนกินได้ใช่ปะ
ใช่
ได้
มันอร่อย
มันจะเปรี้ยวไหมล่ะ
ไม่
อันนี้คืออะไรของดีแน่ๆเลย เดี๋ยวหมดแล้วปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดตรงเนี้ย มันคืออะไรเนาะคุณยาย คุณยายใจดีส่งมาให้ เดี๋ยวคุณพ่อดูนี่ก่อน เอ๊ะคืออะไรเนี่ย
ดูอะไร
โอ้โหเยอะแยะเลย
โอ้ยอะไร
ว้าว
คืออะไร
ปลาแห้งทั้งนั้นเลยเนี่ย
มาแห้งนัง
ปลาดุกแห้งทั้งนั้นเลย เยอะแยะไปหมดเลย
พ่อเขาจับได้ไหม
ปลาดุกแห้งจะนึกออกเลยเจอผักติ้วพอดีเลย รู้ไหมว่าพ่อจะทำอะไร
รู้ไหม
แก
อ่ะ
งใส่กับผักติ้ว
จะไปเที่ยวเหรอ
ใช่เอาไปตากอีกรอบหนึ่งก่อน
ประสาทร้อนหนึ่ง
เบาๆลูกสายไฟพ่อ จะเหยียบนะ
ฮะ
จะเหยียบโอ
อะไรนะใส่ผักเที่ยวเหรอ
้ ใช่นั่นโดนรู้จักเหรอ
มันโดนรู้จัก
กินไหมล่ะ
กินค่ะ กิน
เยอะมาก
โอ้โห
เต็มไปหมดเลย
จะไปหมดเลย ไม่ขออะไรอยู่บนพื้น
มีข้าว2 ถุงข้าวเหนียวข้าวเจ้า แล้วก็ปลาร้าสับ
ก็อะไร
มะม่วง
ก็อะไร อะไร
มะเขือคืน มะเขือเปราะพริก แล้วก็ มะเขือเทศ
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วก็ผักติ้ว
อันนี้อะไร
แล้วก็หน่อไม้สด
โอ๊ยพ่อเลยยก
โอ้โห มาขอบคุณคุณยายก่อนเร็วๆมานั่งขอบคุณคุณยายก่อน
ฮะ ฮะ
อะไรบ้างนะ
กดกระดิ่งกดสังขาย
ใช่แล้วก็กดอะไรอีก กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งยังไงนะกระดิ่งอ่ะ
กระดิ่ง
กิ้ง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 ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย